สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการของเราในวันนี้ครับ เคยสังเกตกันไหมครับ ว่าเวลาที่เราไปวัดทำบุญ เรามักจะเห็นพระพุทธรูปในท่วงท่า หรืออิริยาบถที่แตกต่างกันไป ซึ่งพระพุทธรูปแต่ละปางนั้นไม่ได้เป็นเพียงงานพุทธศิลป์ที่งดงามเท่านั้นครับ แต่ยังบอกเล่าเรื่องราวในช่วงเวลาต่างๆ ของพระพุทธองค์อีกด้วยครับ และสำหรับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระพุทธรูปปางหนึ่ง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ นั่นก็คือ พระพุทธรูปปางรำพึงครับ พระพุทธรูปปางรำพึงมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปในอิริยาบถประทับยืน พระหัตถ์ทั้งสองประสานกันที่พระอุระหรือหน้าอก โดยพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย เป็นกิริยาที่แสดงถึงการไตร่ตรอง พิจารณาอย่างลึกซึ้งครับ แล้วเรื่องราวความเป็นมาของปางรำพึงนี้เกิดขึ้นตอนไหน และมีความสำคัญอย่างไร เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลครับ หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ได้เสวยวิมุตติสุข หรือความสุขที่เกิดจากความหลุดพ้น เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ในสถานที่เจ็ดแห่ง แห่งละเจ็ดวันครับ เรื่องราวของปางรำพึงนั้นเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่สี่ครับ หลังจากที่พระองค์ทรงพิจารณาธรรมในสัปดาห์ที่สามแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปประทับใต้ต้นไทรที่ชื่อว่าอัชปาลนิโคตครับ ณ ที่แห่งนี้เองที่พระองค์ทรงรำพึงพิจารณาถึงธรรมะ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นครับ ธรรมะที่พระองค์ทรงค้นพบเป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง สุขุมคัมภีรภาพ ยากที่คนทั่วไปซึ่งยังมีกิเลส มีความยินวีในลาภยศสรรเสริญจะเข้าใจตามได้โดยง่าย เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลทวนกระแส ยากที่จะแหวกว่ายไปถึงได้ครับ เมื่อทรงรำพึงเช่นนี้ ในตอนแรกพระองค์ถึงกับทรงท้อพระทัยในการที่จะนำธรรมะนี้ออกไปสั่งสอนเผยแผ่แก่เหล่าสรรพสัตว์ เพราะเกรงว่าจะเป็นการเหนื่อยเปล่า หากแสดงธรรมไปแล้วไม่มีผู้ใดเข้าใจ ก็จะเกิดความลำบากแก่พระองค์เองครับ ทันใดนั้นเองครับ ท้าวสหัมบดีพรหมซึ่งเป็นพรหมในชั้นสุทธาวาสก็ได้ทราบถึงความคิดของพระพุทธองค์ ด้วยความเป็นห่วงว่าเหล่าสรรพสัตว์จะหมดโอกาสได้ฟังธรรมอันประเสริฐ จึงได้ลงจากพรหมโลกมากราบทูลอาราธนา ให้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ครับ ท้าวสหัมบดีพรหมได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดแสดงธรรมเถิด เพราะสัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสเบาบาง ยังพอมีสติปัญญาที่จะเข้าใจธรรมได้นั้นยังมีอยู่ หากพวกเขาไม่ได้ฟังธรรม ก็จะเสื่อมจากคุณอันวิเศษไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อพระองค์ได้สดับคำอาราธนาและทรงพิจารณาด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และพุทธจักษุอีกครั้ง พระองค์ก็ทรงเห็นว่าสรรพสัตว์ในโลกนี้ มีหลายระดับสติปัญญา เปรียบได้เหมือนบัวสี่เหล่าคือ อุคติตันยู คือพวกที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม เพียงแค่ยกหัวข้อธรรมขึ้นมา ก็สามารถเข้าใจได้ทันที เปรียบเหมือนดอกบัวที่พ้นน้ำแล้ว พร้อมจะเบ่งบานรับแสงอาทิตย์ได้ทันที วิปจิตตัญญู คือพวกที่มีสติปัญญารองลงมา เมื่อได้ฟังคำอธิบายขยายความ ก็จะสามารถเข้าใจได้ครับ เปรียบเหมือนดอกบัวที่ตั้งอยู่เสมอน้ำ รอคอยที่จะเบ่งบานในวันถัดไป เนยะ คือพวกที่ต้องอาศัยการเรียน การสอน การภาคเพียรปฏิบัติอยู่เสมอ จึงจะสามารถเข้าใจได้ครับ เปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังอยู่ใต้น้ำ ซึ่งจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเบ่งบานได้ในวันต่อๆไป ปทะปรมะ คือพวกที่ด้อยสติปัญญาแม้จะได้ฟังธรรมก็ไม่อาจเข้าใจในชาตินั้น เปรียบเหมือนดอกบัวที่ยังจมอยู่ในโคลนตม มีแต่จะเป็นอาหารของเต่าและปลาไป เมื่อทรงเห็นดังนี้แล้ว พระองค์จึงตัดสินใจที่จะแสดงธรรมสั่งสอนเวไนยสัตว์สืบไป ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี่เองครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในพระพุทธรูปปางรำพึงครับ เป็นปางที่แสดงถึงการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน การใช้ปัญญาพิจารณาถึงสัจธรรม และที่สำคัญคือการแสดงออกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสรรพสัตว์โลก สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ การได้สวดมนต์บูชาพระปางรำพึง เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมในเรื่องของสติปัญญา ทำให้เป็นคนมีความคิดรอบคอบ มีจิตใจที่สงบเยือกเย็น สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้ด้วยดีครับ ดังนั้นครั้งต่อไปที่ท่านผู้ฟังได้ไปวัดและเห็นพระพุทธรูปปางรำพึงก็คงจะไม่ได้มองว่าเป็นเพียงพระพุทธรูปปางหนึ่ง แต่จะเข้าใจถึงเรื่องราวและความหมายที่ลึกซึ้งที่อยู่เบื้องหลัง ทำให้เราได้น้อมรำลึกถึงพระปัญญาคุณและพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เป็นอย่างดี สำหรับวันนี้ก็หวังว่าเรื่องราวของพระปางรำพึงจะเป็นประโยชน์และสร้างความสุขใจให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ และสำหรับท่านผู้ฟังที่มีจิตศรัทธาต้องการสร้างบุญกุศลด้วยการมอบหนังสือธรรมะเป็นธรรมทาน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นการให้ที่ชนะการให้ทั้งปวง ผมมีข่าวดีมาฝากครับ ที่โรงพิมพ์สบายปริ้นเรารับพิมพ์หนังสือสวดมนต์ในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียงเล่มละ เก้า บาทเท่านั้น พร้อมบริการใส่รายนามผู้จัดทำและจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยครับ เรามีหนังสือสวดมนต์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์สากล หนังสือสวดมนต์ล้านนา หนังสือสวดมนต์นักเรียน หนังสือสวดมนต์พระปริตสิบสองตำนาน หนังสือสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น หรือจะเป็นแผ่นพับสวดมนต์ขนาดใหญ่ เราก็มีบริการครับ การพิมพ์หนังสือสวดมนต์แจกเป็นธรรมทานนั้นเหมาะสมยิ่งครับ ไม่ว่าจะพิมพ์ถวายวัด ให้คฤหัสถ์ได้นำไปสวดเพื่อความสงบสุขทางใจ หรือจะใช้เป็นของชำร่วยในงานบุญต่างๆ รวมถึงงานฌาปนกิจ ก็ถือเป็นของที่ระลึกที่ใช้งานได้จริง มีประโยชน์อย่างยิ่งครับ เป็นบุญกุศลที่สร้างความสุขใจให้กับทั้งผู้ให้และผู้รับครับ สำหรับท่านใดสนใจสามารถติดต่อโรงพิมพ์สบายปริ้นได้เลยครับ เรามีทีมงานผู้มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี พร้อมให้คำปรึกษาและบริการงานพิมพ์ทุกประเภท ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก หรือทาง ไลน์ แอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอทไซน์ สบายปริ้นผมสะกดให้นะครับ มีเครื่องหมายแอดข้างหน้า ตามด้วย S B U Y P R I N T ครับ หรือถ้าท่านกำลังรับชมผ่านทาง YouTube สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ทันทีเลยครับ ขอขอบพระคุณโรงพิมพ์สบายปริ้นและขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังในวันนี้ สวัสดีครับ